เตยเนี่ยปลูกต้นมะม่วงแล้วลูกมะม่วงเนี่ยยื่นเข้ามาในบ้านของแนนเนี่ยแนนจะสามารถเก็บกินได้ไหมค่ะแนนขอตอบเลยนะคะว่าเราไม่สามารถเก็บมะม่วงนั้นกินได้ค่ะถ้าเพื่อนๆเก็บมะม่วงนั้นกินอาจจะมีความผิดฐานลักทรัพย์นะคะค่ะจากตัวอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาทั้งในเรื่องของผลไม้ที่ยื่นเข้ามาในบ้านของ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะวันนี้แนนจะมาอธิบายเรื่องถ้าผลไม้ข้างบ้านยื่นล้ำเข้ามาในเขตบ้านของเราเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาแนนก็จะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะจากที่ได้เกริ่นมาในข้างต้นนะคะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะมีปัญหานี้แน่เลยก็คือถ้าผลไม้ของเพื่อนบ้านของเราเนี่ยยื่นล้ำเข้ามาในเขตของบ้านเราเนี่ยเราจะสามารถเก็บกินได้ไหมหรือว่าเราจะทำยังไงได้บ้างวันนี้แนนมีคำตอบยกตัวอย่างเช่นนะคะเตยเนี่ยปลูกต้นมะม่วงแล้วลูกมะม่วงเนี่ยยื่นเข้ามาในบ้านของแนนเนี่ยแนนจะสามารถเก็บกินได้ไหมค่ะแนนขอตอบเลยนะคะว่าเราไม่สามารถเก็บมะม่วงนั้นกินได้ค่ะถ้าเพื่อนๆเก็บมะม่วงนั้นกินอาจจะมีความผิดฐานลักทรัพย์นะคะค่ะจากตัวอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาทั้งในเรื่องของผลไม้ที่ยื่นเข้ามาในบ้านของเราหรือไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ที่ยื่นเข้ามาในบ้านของเราแล้วทำให้บ้านของเราเนี่ยได้รับความเสียหายหรือว่าเดือดร้อนนะคะเราสามารถแจ้งเพื่อนบ้านนะคะให้มาดำเนินการจัดการกิ่งไม้หรือว่าผลไม้นั้นถ้าเราได้แจ้งเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านไม่มาจัดการกับกิ่งไม้หรือว่าผลไม้นั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าจัดการได้เลยค่ะสรุปง่ายๆนะคะถ้ามีกิ่งไม้หรือว่าผลไม้เนี่ยยื่นเข้ามาในบ้านของเราเนี่ยขั้นแรกเลยนะคะเราก็ต้องบอกให้เพื่อนบ้านมาจัดการกับกิ่งไม้หรือว่าผลไม้นั้นถ้าเพื่อนบ้านไม่จัดการนะคะเราก็สามารถจัดการกับกิ่งไม้และผลไม้นั้นได้ตามสมควรเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเมื่อเพื่อนๆได้ความรู้แล้วนะคะแนนก็จะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าต้องการปรึกษากับทนายความก็สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินคอยนัดวันเวลาในการปรึกษาค่ะซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษาค่ะท้ายนี้นะคะแนนก็จะขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Law Talk ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แนนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ